ลำดับต่อไปนะคะพี่หมีเรามีนายตำรวจนะคะท่านเป็นอดีตนายตำรวจผู้รักชาติรักแผ่นดินที่อยู่ควบคู่กับการต่อสู้นะคะกับพ่อแม่พี่น้องมายาวนานเหลือเกินนะคะตอนนี้ท่านอยู่บนเวทีแล้วนะคะขอเชิญพบกับพันตำรวจโทวีนัสแดงต้อมยุทธค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องร่วมชาตินะครับ ที่รักชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์รวมทั้งรัก ผืนแผ่นดินไทยทุกๆท่านครับ เมื่อกี้คงได้ชมเมื่อสักครู่นะครับคงได้ชมเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมอันดีงามนะครับซึ่ง เป็นวัฒนธรรมของ ทางภาคอีสานนะครับที่เห็นแล้วเนี่ย ผมรู้สึก ดีใจนะครับที่ กลุ่มของเรายังอนุรักษ์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับ ที่มันเกิดขึ้นและมันมีอยู่ในประเทศไทย พ่อแม่พี่น้องครับในขณะนี้เองเนี่ยสถานการณ์ทางด้านการเมืองนะครับเราก็จะเห็นว่า นักการเมืองเองเนี่ยนะครับกำลังที่จะ พยายามผลักดันตัวเองนะครับ โดยภาพนักการเมืองโดยส่วนรวมเนี่ยผลักดันตัวเองเพื่อที่จะให้ไปสู่การเลือกตั้ง พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับว่าในขณะนี้เองนักการเมืองเองเนี่ยนะครับในต่างจังหวัดเนี่ยผมเองเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับเราก็ได้พยายาม 3-4 วันที่หายไปก็ ไปติดตามดูสถานการณ์ทางด้านการ ทางการเมืองว่าเป็นอย่างไร ขณะนี้เองนักการเมืองเองเนี่ยนะครับได้ไปวางฐาน ในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองเนี่ย ในพื้นที่ของตัวเองแต่ละท้องที่เนี่ย ค่อนข้างจะเริ่มมีการใช้จ่ายทางด้านการเงินกันแล้วโดยวางหัวคะแนน ตรงนี้เองเราจะแสดงให้เห็นว่าการเมืองที่มันล้มเหลวนะครับและมันไม่ใช่การเมืองที่ถูกต้องเนี่ย มันทำลาย ระบบประชาธิปไตยซึ่งเราเองนะครับประชาชนเองเป็นผู้แบรับนะครับรอรับประชาธิปไตยที่มันดีงามในขณะนี้ กับ เป็นสิ่งที่นักการเมืองใช้กุศโลบายต่างๆในการที่จะดำเนินการในทางการเมืองโดยหาวิธีการอย่างไรที่จะทำให้เขาเข้ามาสู่ ในทางการเมือง ดังนั้นเองเราจะเห็นสภาพของนักการเมืองที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่ว่า นักการเมืองในรุ่นของ คุณ บรรหารเองหรือคุณชัยชิดชอบ คุณสุวัฒน์ลิปตะพัลลภและกระบวนการนักการเมืองต่างๆอีกเยอะแยะเนี่ยนะครับ ยังใช้ระบบการใช้เงิน หาตัว นักการเมืองเข้ามาสู่ระบบและขณะเดียวกันก็ใช้เงินในการที่จะซื้อเสียง ตลาดนัดโคกระบือทางการเมืองเนี่ยได้มีการซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วในขณะนี้เพียงแต่ว่ากระบวนการที่มีเขาบอกว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะมีการเลือกตั้งนั้นน่ะ เขาจะใช้ วิธีการอย่างไรในการที่จะดำเนินการเท่านั้น พ่อแม่พี่น้องครับเราเจ็บปวดกับนักการเมืองอย่างนี้มามากมาย ซึ่งเราจะเห็นว่าการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองเนี่ย มีให้เห็นอยู่ทั่วไปและก็เป็นที่ประจักษ์ในกลุ่มของพวกเราโดยเฉพาะนะครับ ถึงแม้เขาจะเอาเงินไปแล้วบางครั้งยังเอาบุญคุณกับเราอีกผมยกตัวอย่างให้ท่านเห็นอย่างง่ายๆที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับโรงเรียนซึ่งใช้งบประมาณของเราเนี่ยนะครับงบประมาณโดยการเสียภาษีของเรา แต่ในขณะเดียวกันนักการเมืองก็ตั้งชื่อเป็นชื่อของตัวเองซะอย่างนั้นเป็นการเอาบุญคุณกับคนในสังคมไทย โรงเรียนส่วนมากจะไปดูได้ครับในจังหวัดสุพรรณบุรีส่วนมากจะใช้ชื่อบรรหารแจ่มใสทั้งนั้นเป็นงบประมาณของพวกเราทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่นักการเมืองเองได้ พยายามที่จะหลอกล่อประชาชน โดยที่ความไม่รู้ของประชาชนเราเนี่ยนะครับเป็นจุดในการหากินของนักการเมืองได้ตลอดมา แต่ในขณะเดียวกันผมเองผมก็สงสารประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับว่า ทำไมคนในสังคมไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความรู้ หรือคนที่มีอำนาจ ซึ่งในประเทศด้อยพัฒนาเนี่ยเราคงจะหนีไม่พ้นนะครับ อย่างประเทศเราเนี่ยนะครับอำนาจของผู้ที่กุม หรือมีอำนาจในทางอาวุธเนี่ยโดยเฉพาะทหารเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาเองจะมีส่วนในการที่จะพัฒนาทางการเมืองของประเทศของเราเนี่ยให้มันเดินไปในจุดที่มันถูกมันต้องได้และในขณะเดียวกันในถูกที่สามารถที่จะทำให้ ประคับประคองให้บ้านเมืองไม่ได้ถูกการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองที่มันชั่วร้าย สิ่งนี้เองเนี่ยมันมีสิ่งบอกเหตุหรือสิ่งที่ทำให้เห็นเยอะแยะนะครับคนที่มีความรู้ในทางการเมืองผมถามในขณะนี้เองเนี่ยมันมีอยู่มากมายที่เขารู้แต่ขณะเดียวกันความไม่รู้ร้อนรู้หนาวของเขาเนี่ยทำให้ สังคมไทยเนี่ยนะครับในเรื่องของระบบการเมืองหรือระบอบ การเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยครับไม่สามารถที่จะเดินไปสู่เป้าหมายหรือเร่งการดำเนินการให้มันเดินไปได้ ผมอยากจะฝากนายทหารนะครับว่าในสังคมในเอเชียเองก็มีนายทหารดีๆนะครับที่เขาเห็นแก่บ้านแก่เมือง หลายๆแห่งหลายๆที่แต่ที่ผมจะยกตัวอย่างนี้ผมจะยกให้เห็นถึงว่าอดีตประธานาธิบดีนะครับพลเอกฟิเดล รามอสเป็นนายทหารซึ่งอยู่ในยุคของมาโกสเรืองอำนาจ ประวัติเขาเองเนี่ยนะครับเขาพูดอยู่เสมอนะครับว่าสิ่งที่เขาจะทำให้กับชาติบ้านเมืองของเขานั้นเขามีวิธีการที่จะต้องทำ ในขณะเดียวกันเขาก็ยืนอยู่เคียงข้างประชาชนเขารู้ถึงปัญหาการคอร์รัปชันของมาโกสตลอดเวลาในขณะที่ดำรงตำแหน่งทรัพย์สมบัติที่มาโกสเองเนี่ยนะครับได้ไปมีอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ในอเมริกาหรือในการทำทุจริตต่างๆที่เขาเองเนี่ยเข้าไปครอบคลุมระบบเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์โดยสิ้นเชิงเป็นจุดที่ ฟิเดล รามอสเองเนี่ยครับพลเอกฟิเดล รามอสได้เฝ้าจับตาดูมาตลอด เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่ของเขาได้กระทำนะครับในเริ่มแรกเขาเองเขาก็มายืนเคียงข้างกับประชาชนคู่กับอาคิโน นะครับคอราซอนอาคิโนหรือโคนี่ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เองนะครับเราจะเห็นว่านี่คือทหารประชาธิปไตยทหารที่เห็นแก่ชาติบ้านเมืองและทหารที่พยายามที่จะทำอย่างไรให้คนฟิลิปปินส์ได้พ้นจากความทุกข์ยาก คำกล่าวของเขาเนี่ยแหละครับที่เป็นที่กล่าวขวัญในเอเชียเป็นอย่างมากในขณะที่เขาขึ้นมามีอำนาจหลังจากที่คอราซอนอาคิโนได้ ลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับในการต่อสู้กับ มาโกสนั้น ฟิเดล รามอสได้กล่าวไว้ว่าถึงแม้เขาจะรักและเทิดทูน มาโกสว่า เป็นบุคคลที่เขาให้ความนับถือแต่สิ่งที่สำคัญเขาบอกว่ายังไงลงมาครับว่าถึงแม้เขาจะรักมาโกสมากเท่าใดแต่เขารักประเทศฟิลิปปินส์ของเขามากกว่า นี่จึงเป็นที่มาของวาทกรรมนะครับที่เขาทำได้นะครับเขาพูดมาเสมอเขาพยายามที่จะเชิดชูให้ประชาชนของเขา ให้ประชาชนนะครับว่าเขาจะแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองเขาอย่างไร เขาเองหลังจากที่คอราซอนอาคิโนได้หมดอำนาจลงไปหรือลงจากอำนาจลงไปซึ่งเขาสามารถคอราซอนอาคิโนเองก็ได้แก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง ฟิเดล รามอสเองก็ยังเป็นนายทหารที่เป็น back หรือกำแพงให้กับคอราซอนอาคิโนหลังจากนั้นเองในเมื่อเขาเห็นสถานการณ์บ้านเมืองไปไม่ไหวจำเป็นที่จะต้องมีกำลังนะครับในเรื่องของอำนาจทางทหารเข้ามาช่วยเนี่ยตัวเขาเองเขาก็พยายามที่จะวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างจนเข้ามาสู่การเลือกตั้งในตำแหน่งประธานาธิบดีของเขานี่คือ นายทหารนะครับที่เป็นประชาธิปไตยที่มีชื่อเสียงจนได้เป็นประธานาธิบดี ให้กับฟิลิปปินส์และนำให้ประเทศชาติฟิลิปปินส์มาสู่การพัฒนาทางการเมืองที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ครับ หันมาดูประเทศไทยครับในขณะนี้เองเนี่ยผมไม่สามารถที่จะมองเห็นว่านายทหารที่มองเห็นถึงความเป็นประชาธิปไตยในขณะที่ประชาชนเองเนี่ยนะครับไม่มีกำลังอำนาจการต่อสู้ในทางอาวุธ หรือเป็น back ในทางที่จะมีศีลธรรมในการที่มาช่วยปกป้องให้ประชาชนของตัวเองในประเทศของตัวเองเนี่ยคือในประเทศไทยเนี่ยนะครับที่จะฝ่าฟันมรสุมถึงการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองและการทุจริตคอร์รัปชันในทุกภาคส่วนของสังคม พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันสร้างหรือทำลายในระดับในส่วนภูมิภาคเนี่ยมันทำกันอย่างไรในขณะนี้เองนะครับผมเองได้มีโอกาสไปเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยนะครับลงไปในระดับชุมชนตามหมู่บ้านที่มีการประกอบอาชีพทำนาเนี่ยนะครับ มีนะครับข้าราชการซึ่ง ตัวเองเนี่ยนะครับเป็นลักษณะเกษตรนะครับทำงานเกี่ยวกับด้านเกษตรลงไปเหมือนเป็นการสั่งสอนให้ชาวนาเองเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ในเรื่องของการประเมินในเรื่องของความเสียหายเกี่ยวกับที่นาซึ่งไม่สามารถที่จะรับ หรือผลเสียหายที่เกิดจากการภาวะภัยแล้งเนี่ยนะครับ เขาเองเขาเป็นผู้สั่งสอนนะครับข้าราชการบางส่วนในลักษณะของเกษตรเนี่ยนะครับเข้าไปสั่งสอนหรือ ให้ความเห็นกับชาวนาว่า คุณพยายามแจ้งในสิ่งที่มันไม่เป็นความจริงคือแจ้งภัยแล้งในลักษณะตรงข้ามกับความเป็นจริงและในขณะเดียวกันก็เอาผลประโยชน์ตัวนั้นให้กับชาวนา ซึ่งเป็นการสอนประชาชนในลักษณะที่ทำให้ประเทศนี้นะครับฝึกการคอร์รัปชันต่อไปต่อไป นี่คือปัญหาของชาติบ้านเมืองโดยที่เราเองเนี่ยนะครับเราก็หวังนะครับว่าทหารที่รักประชาธิปไตยและจะพัฒนาระบอบประชาธิปไตยซึ่งมันมีตัวอย่างอย่างเช่นพลเอกฟิเดล รามอสที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยครับว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยไหม ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาต่างๆวันๆกันในขณะนี้เองเราก็เจอแต่นะครับกกต.ก็ออกมาพูดแต่ในขณะเดียวกัน ผมไม่ทราบว่ากกต.ทราบหรือไม่ว่าขณะนี้เขาได้มีการวางตัวในการซื้อเสียงกันเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย ตรงนี้คือสิ่งที่ประชาชนอย่างพวกเรานะครับผมคิดว่าทุกคนก็ใฝ่ฝันเหมือนกัน ที่จะทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยนะครับแล้วจะแก้ไขกันยังไงก่อนที่จะเป้าหมายที่จะไปสู่การเลือกตั้งซึ่งเราเองเราตั้งธงไว้แล้วครับในขณะนี้ว่าโหวตโนคือการไม่เอาพรรคการเมืองใดไม่เอานักการเมืองใดในขณะที่เราเข้าไปการในคูหา ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นนะครับในขณะนี้นะครับขอให้เราเฝ้าระวังนะครับว่าตลาดนัดทางการเมืองนะครับสิ่งที่นักการเมืองกำลังสร้างภาพกันอยู่ในขณะนี้เริ่มจองกันแล้วครับกระทรวงทบวงกรมต่างๆคุณสุเทพออกมาพูดเลยครับว่าเห็นไหมครับว่ามีการพูดกันว่าสุเทพนี่จะต้องเป็นมท.1ในอนาคต มันอะไรกันครับประเทศนี้เป็นของเขาหรือไง ในขณะเดียวกันคุณเข้าไปคุณก็เหมือนเดิมคุณก็หาวิธีการทุจริตคอร์รัปชันเหมือนเดิมเหมือนกัน การเข้าสู่อำนาจของพวกเขานะครับ ผมก็อยากจะให้เห็นนะครับว่าทหารของเราเนี่ยนะครับว่า คุณจะทำอย่างไรครับในสภาวะการขณะนี้ ผมบอกได้เลยนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับถ้าเราไม่มีการเมือง ไม่มีการทหารที่มันหนุนเพื่อให้ภาคประชาชนเดินไปสู่การแก้ปัญหาประชาธิปไตยที่ถูกต้องเนี่ย มันเป็นเรื่องยาก แต่ผมก็อยากจะเห็นทหารเนี่ยนะครับ ที่เห็นแก่ชาติบ้านเมือง แล้วมาร่วมในการที่จะวางแผนหรือวางวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ชาติบ้านเมืองเนี่ยพ้นจากวิกฤตจากนักการเมือง สิ่งที่สังคมในขณะนี้ออกมาพูดกันอยู่สม่ำเสมอนะครับว่า องค์ประกอบอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้มีความรู้ในสังคมและผู้ที่เขาเห็นถึงปัญหาชาติบ้านเมืองนั้น ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวและสอดรับกับโหวตโนของเราเนี่ยนะครับ แต่ขณะเดียวกัน การที่จะไปสู่ถึงจุดนั้นเนี่ยผมเองผมก็ยังไม่เชื่อน้ำมนต์ของคุณอภิสิทธิ์นะครับว่าเขาจะยุบสภาหรือทำอะไรของเขาเนี่ยการยืดเยื้อ เพื่อแก้ปัญหาในทางการเมืองนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งคือยุทธวิธีของพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกัน แต่การที่จะแก้ปัญหาโดยวิธีนุ่มนวลโดยการทำให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมเพื่อแก้ปัญหาและปฏิรูปประเทศไทยนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในสังคมไทยในอนาคตครับ พ่อแม่พี่น้องครับสถานการณ์ในอนาคตนั้น ประเทศเรานะครับต้องการนักการเมืองที่มีคุณภาพครับ ในขณะเดียวกันคุณทักษิณเริ่มมาโฟนอินอีกแล้วครับว่า ชาวนาจะต้องมีเครดิตคาร์ด เพื่อที่จะใช้หมุนในระบบเศรษฐกิจพ่อแม่พี่น้องครับผมก็อยากจะฝากไปยังชาวนาทุกคนนะครับว่าสภาวะเศรษฐกิจของไทยเนี่ยนะครับมันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดหรอกครับ มันง่อนแง่นครับ ในความเป็นจริงของภาวะเศรษฐกิจนั้น ผมบอกได้เลยนะครับว่าการสร้างภาพในทางระบบเศรษฐกิจของคุณทักษิณนะครับมันเป็นมหันตภัยที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนของพวกเราในอนาคตครับ นี่คือวาทกรรมแล้วครับหรือผู้อยู่เบื้องหลัง ของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องครับ ระบบเศรษฐกิจของไทยนี่นะครับเราต้องยอมรับประเทศมหาอำนาจที่เขามีกำลังทุนเยอะแยะเนี่ยเขาจะทุบประเทศไทยเราในทางระบบเศรษฐกิจเมื่อไหร่ก็ได้ครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นจริงครับเพราะสภาพในระบบเศรษฐกิจของเรานั้นมันยังไม่มีความเข้มแข็งครับ มันสู้ประเทศอื่นเขาไม่ได้หรอกครับที่เขามีทุนสูงๆเขาเรียนรู้เขามีนักวิชาการเขามีนักบริหารเศรษฐกิจเขาที่แข็งแกร่ง แต่สถาบันทางการเงินของเราเนี่ยพ่อแม่พี่น้องครับเราจะเห็นเลยครับ ฝีมือในทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับไม่ได้เก่งกาจขณะนี้มันก็ออกมาได้แต่สร้างภาพไปวันๆหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นการที่คุณทักษิณออกมาพูดเนี่ยหรือโฟนอินเข้ามาเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่จะทำลายระบบเศรษฐกิจที่เราจะต้องแก้ในอนาคตที่ยากยิ่งครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นักการเมือง ที่ออก มา เปิดเฉมหน้าในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณปุรชัยในฐานะที่คุณเริ่มที่จะเป็นบุคคลสาธารณะแล้วและคุณอภิสิทธิ์นี่ผมถือว่าหมดเครดิตไปแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเขาบอกเขาจะไปอินเดียผมว่าไปทำบุญมากกว่าทะเลาะเยอะอะไรเขาเรียกอะไรนะไปหาวิธีการทำยังไงเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย หมดความซวยที่ชาวบ้านเขาเองก็มากลด่าอยู่ทุกวันแน่นอนครับ คุณปุรชัยเองเนี่ยอาจจะเป็นหมากกลตัวหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องต้องดูให้ดีนะครับ ในวงการตำรวจผมเองนะครับผมขัดไม่ได้นะครับว่าสิ่งที่มันเป็นจริงนะครับในสภาวะการเป็นตำรวจนั้นความอยู่กันมายาวนานความเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูง กันเนี่ยในสังคมข้าราชการตำรวจนั้นมันแยกออกยากครับ อย่าลืมนะครับคุณทักษิณกับคุณปุรชัยเนี่ยเขาอยู่ในสหรัฐอเมริกาด้วยกันนะครับในสมัยที่เขาเรียนในต่างประเทศมาด้วยกันเพราะฉะนั้นความสนิทสนมที่มีมากอยู่ในขณะเนี้ย บางครั้งเขาอาจจะเป็นกุศโลบายให้เรามองถึงปัญหาตรงนี้ด้วยอย่าลืมนะครับในทางการเมืองมันสามารถเป็นไปได้ทั้งนั้นการสร้างตัวบทบาทเพื่อให้คนกรุงเทพเห็นว่า คนดีไม่มีเสื่อมนั้น คือบุคลากรตัวหนึ่งที่จะไม่เอาทักษิณแต่ในท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ในเชิงลึกมันมีให้เราเห็นอยู่นะครับผมไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับตกในหลุมพรางอันนี้ครับ สิ่งที่ผมพูดนี้คือข้อเท็จจริง ที่มันเป็นจริงในสังคมของตำรวจครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมจึงบอกได้ไงครับข้าราชการทหารไม่ว่าจะเป็นลุงจำลองเรื่องต่างๆที่ขึ้นมาพูดบนเวที ความผูกพันในบางอย่างเนี่ยมันมีครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยยิ่งในทางการเมืองยิ่งในระบบการเมืองอย่างนี้ด้วยแล้วเนี่ย การใช้กุศโลบายหรือวิธีการของนักการเมืองเดิมๆที่เขาทำกับประเทศชาติมาเนี่ย มันมีแผนอยู่ตลอดการเมืองเขาถึงบอกว่าบางคนมันพร้อมที่จะเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์และเป็นราชสีห์ในขณะเดียวกันไงครับนี่คือสิ่งของคุณภาพของนักการเมืองไทยดังนั้นประชาชนนะครับ ขออย่าให้พวกท่านอย่าไปเชื่อนะครับว่า สิ่งที่ภาพ หลอกหลอนที่นักการเมืองมันเริ่มที่จะมาแสดงให้เราเห็นนี่แหละครับออกมาให้เห็นในขณะนี้มันอาจจะเป็นวิชามารอย่างหนึ่งนะครับและในขณะเดียวกันก็อาจจะสร้างตัวอะไรต่างๆขึ้นมาเป็นตัวกำหนดเพื่อให้เราเห็นว่า คนนี้คือคนดีแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นพื้นฐานที่คุณทักษิณออกแบบไว้ก็ได้ใช่ไหมครับขอให้พวกเราดูกันให้ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เองเนี่ยเท่าที่ผมทราบผมฟังจากวิทยุนะเป็นวันเกิดของคุณชัยชิดชอบประธานรัฐสภา ผมเองในฐานะที่เป็นประชาชนและพวกเราเองเนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะบอกคุณชัยนะครับว่า ชีวิตของคุณเนี่ยมันน่าจะพอได้แล้วนะครับ จากชีวิตผู้ใหญ่บ้านนะครับ จากชีวิตกำนัน ในจังหวัดสุรินทร์ของท่านเนี่ย และประวัติความเป็นมาของท่าน พอเถอะครับ สังคมไทยเองเนี่ยนะครับการเมืองอย่างคุณนะผมรับไม่ได้แล้วครับประชาชนเองก็รับไม่ได้ใช่ไหมครับ และในวันนี้เป็นโอกาสวันเกิดเนี่ยนะครับก็บอกว่าได้เลยครับว่า ท่านหยุดนะครับ ให้บ้านเมืองมันเดินนะครับ แล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันมาออกอุบายให้กับเด็กรุ่นหลังหรือมาสอนให้กับเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยนะครับเป็นนักการเมืองที่เจ้าเล่ห์เพทุบายครับไม่ดีครับสำหรับสังคมไทยขอให้คุณชัย ผมให้อวยพรในวันเกิดให้คุณครับ พ่อแม่พี่น้องครับสังคมการเมืองในขณะนี้เราอย่าลืมนะครับตัวแสดงที่สำคัญที่มัน ปรากฏกายอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคุณโสพลซาลัมคุณพรทิวาเนี่ยพวกนี้คือตัวแทนตัวแสดงตัวแทนของนักการเมืองที่มีแบ็คอยู่เบื้องหลัง มีเสนาธิการอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นเองนะครับการจับตาดูทิศทางทางการเมืองนั้น ผมคิดว่าเราจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิด โดยมีความรู้เท่าทันนักการเมือง การโหวตโนนะครับคือการไม่เลือกพรรคการเมืองใดนะครับในกรณีที่มีไปสู่การเลือกตั้งนั้นและการไม่เอานักการเมืองคนใดนั้นเป็นสิ่งที่ขณะนี้เองเนี่ยนะครับผมเองอยู่ต่างจังหวัดจะเห็นได้นะครับขอไอ้สติ๊กเกอร์ผมเนี่ยผมเองผมต้องไปพิมพ์แจกเขาเองด้วย มีความเป็นไปได้สูงมากครับ เรตติ้งในขณะนี้โหวตโนนะครับในต่างจังหวัดเนี่ยสูงมากที่เขาจะร่วมมือกับเราเลยครับ การไม่เห็นด้วยของนักการเมือง ที่ภาคประชาชนจากทุกๆส่วนนะครับข้าราชการโดยทั่วไปข้าราชการระดับกลางเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยเขาเห็นถึงปัญหาชาติบ้านเมืองมากครับเพราะในการทำงานนะครับอย่าลืมว่า นักการเมืองนะครับมันได้แต่ออกนโยบายแต่บางครั้งมันเองไม่เคยลงไปปฏิบัติเองเพราะผู้ปฏิบัติที่แท้จริงคือข้าราชการระดับล่างดังนั้นการแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองในขณะนี้เราจะเห็นว่าคุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยฝีมือในการทำงานไม่มี การแก้ปัญหาวิกฤตของชาตินะครับความเป็นผู้นำหมดเลยครับ สภาวะในขณะนี้เองเนี่ยสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้นะครับถ้าเราจะมองเห็นถึงสภาวะใน การแก้ปัญหาวิกฤตของชาติเนี่ยนะครับ หลักการในการแก้ปัญหาวิกฤตเนี่ยความเป็นผู้นำเนี่ยนะครับสำคัญมากการตัดสินใจอันรวดเร็วภายใต้ข้อมูลที่ดีเนี่ยนะครับและถูกต้องและสามารถเข้าไปถึง จุดที่มันต้นเหตุของปัญหาและการวางแผนในอนาคตเนี่ยของว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรเนี่ยมันจะจำเป็นต้องมีการประเมินผลอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะรองรับถึงสภาวะผู้นำได้ ดังนั้นปัญหาใดที่มันเกิดสภาวะวิกฤตกับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่ามันมีหลักการในการแก้ปัญหาภาวะวิกฤตไม่ว่าจะเป็นปัญหาในครอบครัวหรือปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดกับครอบครัวหรือปัญหา ภายในสังคมเราเนี่ยเราดูนะครับเราจะต้องเป็นผู้นำดูถึงว่าเหตุและผลว่าอะไรคือปัจจัยสาเหตุแล้วเรารีบเข้าไปปัญหาตรงนั้นระงับตรงจุดของต้นเหตุและพยายามอย่าเชื่อข่าวลืออะไรต่างๆให้มากมายเราก็สามารถค่อยๆคิดไปว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนี่คือการแก้ปัญหาภาวะวิกฤตแห่งชาติของไม่ว่าจะเป็นชาติหรือของครอบครัวหรือสังคมครับดังนั้นถ้าเรามองคุณอภิสิทธิ์แล้วเนี่ยคนนี้หมดราคาเลยครับไม่มีความเป็นผู้นำในสังคมในอนาคตได้เลยสำหรับสังคมไทยครับ ก็มีเวลานะครับว่าหมดเวลาแล้วก็คงจะฝากพ่อแม่พี่น้องครับว่า โหวตโนนะครับคือการไม่เอาพรรคการเมืองและนักการเมืองนั้น เป็นกระแสที่แรงที่สุดในสังคมไทยขณะนี้ครับและเราจะต้องชนะแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ